อ่ะป้าออสป้าออสพาลูกทีมมาหน่อยครับเดี๋ยวดนตรีเหงานะ <laughs> กำนันด้วยนะครับห้ามนั่งนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวโหแก้วนะครับเดี๋ยวช่วยกันรับหน่อยเนาะนะครับเดี๋ยวพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านป่านะครับนะก็เป็นทีมแตรวงนักเรียนนะครับเนาะก็กำลังสร้างกำลังก่อตัวกันอยู่นะครับวันนี้ก็มาพาลูกหลานของเรามาโชว์ความสามารถกันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยกันรับหน่อยนะครับโห ย โห ย โห ย อ้าวมา อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้อ้าวนางรำเจอด้านหน้าจ้า
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะคะ
อ่ะ อ่ะเฮ้ อ่ะสามชานิดนึงนะจ๊ะ ใครไม่ออกมาลำถูกหวยแดกงวดนี้แน่นอนครับผมแต่ใครออกมาลำถูกรางวัลที่หนึ่งจ้า อ่ะเจอนะจ๊ะ แตรวงนักเรียนมาแล้วจ้า อ่ะ เฮ้ วันนี้ เตรียมเพลงมาเยอะนะครับ <laughs> ไม่รู้จะหมดแรงก่อนหรือเปล่านะ ตึ้งตึ้ง เต้นด้วย เต้นด้วย นักดนตรีก็เต้นได้นะ อ้าวไปเรื่อยๆจ้า อาจจะเล่นไม่ยาวแต่มีหลายเพลงนะครับ อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ อาลำวงกันหน่อยนะจ๊ะ
อ่ะเชิญสาวงามพนักงานอบตบ้านป่าทุกท่านนะคะร่วมรำวงด้วยกันด้วยนะคะด้านหน้าเวทีนะคะ
เฮ้เฮ้ อ้าว เฮ้เฮ้ อ้าว อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ อ้าว เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ อ้าว เอาเปลี่ยนจังหวะนี่แก้วจ้า เอาตะบงกระสามชามาให้นะวันนี้ อ้าว เปลี่ยนจังหวะแล้วนะจ๊ะ แล้วแล้ว อ้าว อ้าว สามสิบยังแก้วไหมจ๊ะ โอ้ ผู้นำไม่ย่อท้อเลยนะครับ ป่าตอนละป่าตอนละ อ่ะเออเออ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนจังหวะกันนิดนึงนะจ๊ะเปลี่ยนเพลงบ้างเนาะอ่า